วันนี้มารีวิวนะครับ Komatsu เอฟ ดี สามสิบห้า นะครับ ยก สามจุดห้า ตันนะครับ โอ้โห ตัวนี้คันใหญ่ๆเลยนะครับ รถพร้อมใช้เลยนะครับ วิ่งจูดจ๊าดยกเยอะสบายนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเคลื่อนไหวให้ดูฮะ อ่า นี่ ถามจากความรู้สึก เฮ้ย ความรู้สึกเป็นไงบ้าง ตัวนี้ ครับ ตัวนี้โฟล์คลิฟท์นะครับ โฟล์คลิฟท์หรือโฟล์คลิฟท์ อ่า แจ๋วนะครับ แจ๋วหนู โอ้โห ดูความเดิม แกนกระบอกยังหุ้มมาอยู่เลย อ่า โซ่ดี สายไฮดรอลิกไม่ใช่เรื่องยากครับ ตรงนี้ รถสภาพจอดครับ มีงาเทได้ครับ เทได้ ไอตัวนี้วิ่งได้ ไอกระดกหน้ากระดกหลังได้ เครื่องแห้งๆฮะ เครื่อง เครื่องแห้งๆเลย รถเดิมๆเลย รถจอดฮะเนี่ยตัวนี้ รถสภาพจอดฮะ ครับ เจ้าของบอกซื้อเก่าญี่ปุ่นมาครับ เจ้าของเดิมบอกซื้อเก่าญี่ปุ่นมา ครับ ซื้อเก่าญี่ปุ่นมาแล้วก็มาจอดไว้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ขายครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูฮะว่ามันนิ่มขนาดไหน เอ สตาร์ทเลยเอ ดูกันสดๆเลยฮะ จะเติมน้ำมาน้ำก่อนฮะ เหลือเยอะไหมน้ำมาน้ำ เดี๋ยว พอดไว้ก่อน นะจังหวะรอมาดูความเดิมก่อนนะ ดูทั่วๆตัวรถเลย ความเดิม นะ แจ่ม แบตข้างนี้มีข้างนู้นก็มี ไม่รู้แบตกี่กี่ลูกครับ อ่า นี่โอ้โห เข็ดฟันเลยเห็นแล้วชอบเลยนี่ดู อยู่กับเรามาแล้วครับ อยู่กับเรามาแล้ว อยู่กับเรามาแล้ว สวยๆฮะ สวยๆงามๆนี่ เติมน้ำเสร็จจะสตาร์ทรถให้ดูแล้ว บรรยากาศสดๆ ไอ้รถทุกคันนะครับ ฝึกให้เป็นนิสัยเลย เช็คน้ำน้ำมันเครื่องก่อนสตาร์ททุกครั้งครับ สองขวดแล้ว สองขวดไปแล้ว แสดงว่าตอน ตอนขับลงมาไม่ได้ดู นี่ฮะ เป็นข้อมูลฟ้องเลย ใช่ไหม คอมน้ำรั่ว อ๋อ คอมน้ำรั่ว เดี๋ยวทำให้นะครับ ถ้าใครจะเอาหรือเอาตามสภาพก็ได้ อ่า ดูมุมไกลๆ โอ้โห รถค่อนข้างใหญ่ ยกกำลังสูงๆเลยนะตัวนี้ สามจุดห้า ตัน ฮะ บึ้งบั้งบึ้งบั้งเลยเนี่ยโฟล์คลิฟท์ครับ ตอนนี้หันมาเล่นทาง เรียกอะไร หันมารีวิวทาง โฟล์คลิฟท์นะครับ ให้มันหลากหลายนะครับ ทั้งแมคโคร รถขุดต่างๆ อะไรเราเล่นตันหมดแล้ว ตันก็คือศึกษามัน ค่อนข้างที่จะจบหมดหมดแล้ว ส่วนโฟล์คลิฟท์นี่มันเป็นงานใหม่ของเรา โฟล์คลิฟท์หรือฟอล์กลิฟต์ฟอล์กแปลว่าซ่อมนะครับ ฟอล์กลิฟท์นะครับ ฟอล์กลิฟท์แต่คนไทยเรียกโฟล์คลิฟท์ ครับ ไม่รู้อาจอาจผมอาจชื่อผิดอาจจะสำเนียงผิด ขออภัยกันด้วยนะครับ สำหรับผมเบียร์กันเองนะครับ ฝากติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับ ทาง YouTube กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อะไรให้หน่อยนิดนึงนะครับ นะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจหน่อยฮะ การทำตัวนี้เอามาขายนะครับ เดี๋ยวราคาค่อยบอกว่าเท่าไหร่นะครับ ขายสัก แสนกว่าบาทนี่แหละครับ แต่แสนเท่าไหร่ดี สักตั้งไว้สัก แสน แสนแปด ประมาณแสนแปดแล้วกันครับตัวนี้ ภาพบรรยากาศสดๆขึ้นไปแล้ว นี่ เป็นยังไงแหมวานนี้บอกติดชึมติดชึม ไฟบนหัวยังหมุนอยู่เลยฮะ ไฟบนหัวยังหมุนอยู่เลย เครื่องติดแล้วเดินเบาเดินหอบหอบเลยฮะ อ่า ดับเครื่องก่อนอีก อ๋อนี่สายดึงดับ รอโทรศัพท์อีกอ่าพูดกันต่อหมูกันไปต่อไปเรื่อยมันเดินไปไหนอีกแล้ว แป๊บนึงครับ สภาพโดยรวมยังดูดีนะฮะไฟมีหมดไฟส่องสว่างนะฮะ ไฟส่องสว่างสองดวงไฟหมุนบนหัว อ่าไฟด้านข้างไฟกระพริบไฟด้านหลังมีนะฮะ ยางเยิงสวยครับยางสวย นะครับตัวนี้เป็นยางลมนะครับ ยางลมสองล้อ ดู การทำงานเป็นยังไงอ่าโอ้โห ดูภายในก่อนงั้น เครื่องดู ระบบจักรใหญ่ครับระบบจักรใหญ่ขนาดจักรใหญ่ขนาดนี้ยังแบบแจ๋วเลยนะครับ มีปั๊ม โอ้โหปั๊มน้ำ ระบบใหม่ ฉุดหลายอย่างครับใบเหล็กซะด้วย ใบพัดเหล็ก อันนี้น่าจะเป็น ปั๊ม power ปั๊มไฮดรอลิกเดี๋ยวดูทีนึง น่าจะปั่น power แบตยี่สิบสี่นะฮะวางลูกนู่นลูกหนึ่งนี่ลูกหนึ่ง เดี๋ยวหม้อน้ำเดี๋ยวต้องไปดู ทำไปดูคอมันว่าคอเป็นไง พัดออกมาทางนี้ฮะพัดหลังนะครับพัดออกนอกครับ พัดออกนอกไม่ได้ดูดเข้าไปเหมือนรถทั่วไปครับ คือพัดจากทางนี้ออกมา มีคราบน้ำตรงนี้น่าจะมี น้ำหยดจากข้างบนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะดูภาพรวมไปก่อนโอ้โหใบไม้ยังเต็มอยู่นะ ดูพวกใบไม้ครับเต็มเลยนะครับ โอ้โหชอบชอบชอบเห็นแล้วชอบนะนี่น่าจะเป็นถังไฮดรอลิก ไฮดรอลิกโอเคใช่ฮะ hydraulic oil ตรงนี้อ่า สีเดิมนะฮะ สวยๆเลย เดี๋ยวลองมายกให้ดูฮะ ดูภาพรวมกันไปก่อน ผมก็ว่าแจ๋วจริงๆ แจ๋วจริงๆ สวยจริงๆ อ่ะ มากลับมาแล้วครับ รัด โอ้โห เครื่องอย่างดี เครื่องนิ่มครับ เบาะลงครับ เบาะลงครับ ซึม เดี๋ยวจะโชว์สเต็ปครับทีนี้ กระดกกระดกงาฮะตัวนี้ งางาหน้างาหลังงางาหลังงากระดกงาล่างครับ โอ้โหเหมาะกันมางานกำลังสูงครับตัวนี้โอ้โห เห็นแล้วชอบเลยก็จะเดินหน้า ถอยหลังอ่า สบาย เอยกเลยเอ ยกเลย อืมบอกชอบไปที่โล่งครับ ถอยไปให้ดูว่าโอ้โหรถคันใหญ่จริงๆตัวนู้นมีคันนึงฮะตัวนั้นสามตัน รุ่นใหม่กว่าแต่ตัวเล็กกว่าอ่าตัวนี้ ตัวนี้สามตันครึ่งรถใหญ่ๆครับตัวนี้ แรงนะครับเดินหน้าถอยหลังแรง โชว์เดินหน้าถอยหลังก่อนเกียร์ จิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าดครับ เหมาะกับงานจะติดลมไม่ติดลมอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ โอเคยก ยกยก น้ำมันไฮดรอลิกยังไม่ได้เช็คนะครับว่าขาดหรือเปล่า แต่ดูว่ายกได้สูงเท่าไหร่ครับ ยาวๆไปเลย น้ำมันไฮดรอลิกนี่ครับ เดี๋ยวจะไปวัดดูว่าสูงกี่เมตร เองาตั้งได้ด้วยครับตั้งได้กระดกได้ตั้งได้ ความสูงน่าจะสามเมตรนะฮะตัวนี้ เทได้ ตั้งได้กระดกได้ กระดก มารีวิวโฟล์คลิฟท์ครับ วันนี้โฟล์คลิฟท์เต็มๆ จะอยากจะขายด้วยฮะ โอ้โหรถแม่งสมบูรณ์แบบจริงๆ แจ๋วจริงๆครับแจ๋วจริงๆ แจ๋วชอบครับชอบครับชอบครับ โลม้วนลงมาโอเค แจ่มครับ เสร็จแจ่มครับโอเคขอบคุณครับ